ตีห้าแล้วตีห้าแล้วจมูกเย็นเจี๊ยบเลยหมา ไปซื้อกับข้าวใส่บาตรกันเฮ้ย ดูตูดดูตูดสังเกตตูด <laughs> หางดุกดุกหางดุกดุกเออพอดีอะแม่ไม่ต้องไปซื้อกับข้าวพอดี โดดตอนนี้ฮึบ โดดโอ้ย จอดตัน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 ไปพอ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  อืม เดี๋ยว โอ้ยโอ้ย พอก่อน พอแล้ว ตังจะไปไหนมันมืดอยู่ ตัง ตัง ไปตัดกิ่งมะนาวกัน ไปเร็ว ไป เออไปลุก ลุกเร็ว
เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดกิ่งมะนาวที่ตอนไว้รอบแรกนะคะ ตอนนี้รากก็ แน่นแล้ว เนาะรากแน่นแล้วนะคะ แล้วก็ตุ้มแห้งมาก ก็เลยว่าจะรีบตัดนะคะ ตัวตุ้มนี้น่าจะมากกว่า หกสิบ วันแล้วนะ ไปตัดกิ่งมะนาวกัน ทำอะไรอ่ะ ฮะ ก็เป็นกิ่งมะนาวทั้งหมดนะคะ ที่ตอนรอบแรกนะ เป็นการตอนครั้งแรกของเรานะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด กิ่ง นี่ ได้มารากแบบนี้เลย จริงๆแล้วเราตอนไว้มากกว่า หกสิบ วันนะคะ แต่ก็ ยังไม่มีโอกาสได้ตัดนะคะ วันนี้ก็ พอที่จะว่างมาตัดละ รากก็จะประมาณเนี้ยค่ะ ตัวนี้นะคะ จริงๆอ่ะเพื่อนจองไว้ แต่เราว่า ความเสี่ยงในการที่จะส่งไปให้เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะรอดหรือเปล่า และเพราะว่า ตุ้มมันแห้งจัดอะ เนาะ แต่รากก็ บางอันก็เยอะนะคะ แต่อันเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าเขาเป็นอะไร เป็นจุดๆ จุดๆอย่างเงี้ย เนี่ยดูดิ บางอันก็ดำๆหรือว่าเขาเริ่มแก่แล้วก็ไม่แน่ใจเนาะ ตุ้มรากทั้งหมด สิบเอ็ด กิ่งรอบแรกที่เรา ได้มานะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ทำการ ตัดกิ่งที่ ที่คิดว่าจะดูดน้ำเลี้ยงเขานะคะ แต่งกิ่งก่อน เสร็จแล้วเราก็จะเอากิ่งนี้นะคะ ไปแช่น้ำยาเร่งรากไว้หนึ่งคืนนะคะ เราก็จะชำลงกระถางเนาะ ก่อนที่เราจะเตรียมแต่งกิ่งนะคะ เราจะเตรียมน้ำใส่ถังมาแบบนี้ก่อนเนาะ ก็กะว่าให้มันท่วมสักครึ่งตุ้ม ครึ่งตุ้มตอนนะคะ ไม่ต้องให้ท่วมเนาะ ให้เขาดูดน้ำสักหนึ่งคืนหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่จะย้ายลงกระถางนะคะ ผู้ช่วยกินไม่ได้นะ ฟังกินไม่ได้นะ รู้ไหมกินไม่ได้นะครับ หลังจากที่เราเตรียมน้ำใส่น้ำยาเร่งรากเรียบร้อยแล้วนะคะ กิ่งที่เราตัดแต่งไว้แล้ว ก็แช่ลงไปเลย ระดับน้ำก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปจัดการกิ่งที่เหลือทั้งหมดนะคะ เข้าไปนั่งดีเพื่อน อันนี้ก็คือกิ่งทั้งหมดที่เราตัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแช่น้ำยาเร่งรากไว้แบบนี้เนาะ ตอนนี้ก็ช่วงกลางวันนะ เราจะแช่ข้ามข้ามคืนไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเอาลงกระถางกันนะคะ อันนี้ที่เราแช่ไปเมื่อกี้เนาะ ตอนนี้เขาเริ่มดูดน้ำเข้าไปละ นี่นะคะ ที่เราแช่ไปเมื่อกี้นะ อันนี้เขาเริ่มดูดน้ำเข้าไปแล้วนะคะ โอเค ให้เขากินน้ำต่อจ้า อันนี้ก็เป็นในส่วนของฝรั่งที่เราทดลองตอนไว้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็มากกว่า หกสิบ วันแล้ว เดี๋ยวเราจะตัดเลยเนาะ แล้วก็เอาไปแช่รวมกับมะนาวเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เปลี่ยนใส่กระถางกันค่ะ นี่ก็เป็นกิ่งฝรั่งนะที่ทดลองตอน ในรอบแรกพร้อมกันกับมะนาวนะคะ แต่ฝรั่งเนี่ยจะ ออกรากค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่า ยี่สิบ กว่าวันแล้วยังไม่เห็นแบบ รากอะไรสักนิดเลยเนาะ แต่ตอนนี้ก็นี่นะคะ ตุ้มแห้งหมดแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะตัดแต่งกิ่งนะคะ แล้วก็ไปแช่น้ำยาเร่งรากไว้กับมะนาวค่ะ